สวัสดีสมาชิกครับ ขอบคุณกับการกดติดตามและเลือกจองรถผ่านช่องทางของเราครับ ที่นี่ตรงปกแน่นอนกับราคาสุดคุ้มค่า วันนี้ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดเจ็ด v ขับ สี่ ครับ ปี สองพันห้า เป็นตัวเบนซิน LPG เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นไม่ห่วงในเรื่องของการสิ้นเปลืองน้ำมันแน่นอนครับ เอาไปใช้งานไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มแล้ว รถพร้อมใช้ประหยัดสุดคุ้ม ไปกันได้ครอบครัว ตอนนี้นะครับใกล้จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ เอาคันนี้ไปขับครับ ราคาต้องบอกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกไหมครับ ผมคัดสรรรถที่ถูกที่สุดในประเทศมาให้แล้ว คันนี้สวยใสภายนอกภายใน สวยๆ งามๆ ห้องเครื่องโล่งๆ ครับเพื่อนๆ สนใจมาเลยครับ รถจอดอยู่รามอินทราต่างจังหวัดโอนจอง สามพัน บาท นัดหมายการรับรถได้เลยครับ คันนี้ด่วนๆเลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทที่นี่ที่เดียว ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า